เริ่มแรกเราเลี้ยงด้วยต้นกล้วย แล้วก็ใบผงชูรส ผงชูรสเราก็มีอยู่ในพื้นถิ่น ใบผงชูรสนี่เราหักหักหักแล้วมาโยนให้เลยนะเขาจะจิกกินของเขาเอง ส่วนต้นกล้วยเราก็จะตัดมาเป็นท่อนๆ แล้วก็มาวางให้เขาจิกกินเองเลย และตัวแหนแดงนี่ก็จะเป็นตัวที่ผสม ตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณโล3 ขีด
2 เดือนนี่นะครับ
ค่ะโล2 ขีดโล3 ขีดขึ้นไปค่ะ
อาหารธรรมชาติเลี้ยงใส่ระยะเวลา2 เดือน
ค่ะ
ไก่นี่น้ำหนักตัวโล2 ขีด 3 ขีดเลย
ค่ะ
ป้าดถือว่าตัวเร็วแห้งเด้นี่ครับเอาวันนี้แม่การขายแม่ขายจังไดเนี่ยครับหลังจากที่เลี้ยงไก่ไว้หลายๆนั่นนี่แม่ขายจังไดเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามาเลี้ยงไก่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเลี้ยงไก่บ้านแบบบ้านๆด้วยอาหารลดต้นทุนครับแหนแดงต้นกล้วยผักไชยามีอีหยังก็ให้อันนั้นครับรวมไปถึงมันหมักยีด สุดยอดเลยนะครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้ามารับชมแนวทางเด้อครับเด้อเลี้ยงไก่บ้านแบบบ้านๆบ่ได้เน้นหัวอาหารก็ใหญ่ได้คือกันครับ สำหรับพิกัดมองนี่เฮาอยู่ที่บ้านกระมันพัฒนานะแม่เนาะ
จ้า
ครับตำบล
โพวงค่ะ
โพวงจังหวัดศรีสะเกษบ่แม่
ใช่ค่ะ
โอ้และนี่คือเจ้าของฟาร์มเราในวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฟาร์มหน่อยๆหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่กันสวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ได้อีหยังให้ไก่กินแล้วแม่มื้อนี้
วันนี้ได้แหนแดงกับกากมันค่ะ
ครับ แหนแดงและกากมัน
ค่ะ
ครับผมวัตถุดิบ แหนแดงนี่ก็เอาอยู่ข้างบ้าน
ใช่ค่ะ เลี้ยงเองปลูกเอง
ครับ กากมันก็ไปเอาอยู่โรงแป้งบ่แม่
ค่ะกากมันก็เราหาซื้อเอาค่ะโรงแป้งก็มีค่ะ
ครับผม กากมันนี่จะเป็นของเสียโรงงานเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ของที่เหลือทิ้งเขาแล้วนะคะ
เอา
ถูกๆ
ครับ
เขาก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม แม่เลี้ยงไก่มาจากปีแล้วครับ
4-5 ปีแล้วแต่จุดลงตัวเราคือตัวนี้แหละค่ะ แต่ก่อนเราเลี้ยงแบบธรรมชาติมันขึ้นอยู่จะตาม ขึ้นไปนอนบนต้นไม้ แล้วมาเวลาเราจับขายก็จับยาก เวลาจะจับกินเราก็ยังลำบากอีก ก็เลยคิดว่าเราต้องเลี้ยงในลักษณะให้มันเข้าใจเข้าเป็นระบบฟาร์มดีกว่า
ครับ
คือมันจะได้เป็นรุ่นเวลาเราขายแล้วก็เห็นเงินเนาะ จากการที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติมันก็อาจจะยอดขายไม่ดีเท่ากับตัวนี้นะคะแต่ถ้าทำแบบตัวนี้ก็คือ เราเอาลูกไก่มารวมๆกันแล้วเลี้ยงให้มันอยู่เป็นรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยเราดูแลให้พร้อมกันอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด เป็นเม็ดเงินมากกว่าที่เราจะเลี้ยง
โอ
แบบธรรม้ชาติ
เวลาเฮาขายเฮาก็จะได้ขายเป็นรุ่นยกคอกไปเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมจากแตะกอนเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติขึ้นพูนนอนง่อยเทิงปลายไม้
ค่ะ อ่า ค่ะมันก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวแก่ตัวหนุ่มอย่างนี้นะคะมันก็การกินมันก็ไม่ค่อยอร่อยเนาะ
ครับ
ไก่ถ้ามันแก่มากเกินไปมันก็จะเหนียวแต่ตรงเนี้ย2 วัน2 เดือนเราเก็บทีมันก็จะ ไก่กำลังหนุ่มๆมันจะอร่อยไง
2 เดือนขายเทื่อนึง
ค่ะ2 เดือน3 เดือนขายครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ
โอ้สายพันธุ์หยังครับแม่เลี้ยงอยู่เนี่ย
ไก่เป็นสายสามสายพันธุ์สาย สามสายพันธุ์นะคะ
สามสายพันธุ์สามสายเลือด
สามสายเลือดค่ะ
โอ้สายพันธุ์ไก่บ้านที่ได้รับความนิยม
ค่ะ
ไก่บ้านสามสายเลือดเลี้ยงทั้งหมดจักตัวครับแม่
เลี้ยงทั้งหมด 300ตัวแต่เราก็จับขายไปเรื่อยๆแล้วค่ะจริงๆเราอยากปล่อยออกไปอยู่ข้างนอกอยู่แต่เราเจอปัญหาเรื่องอีกา อีกามันมาจับกินวันละ 2-3 ตัวเราสู้ไม่ไหวเราก็เลยต้องขังไว้ในคอกนะคะ
ครับผมโอ้ก็เลยกั้นคอกไว้กันอีกา
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าที่มาของคำว่าไก่ออร์แกนิกก็คือเลี้ยงด้วยอาหารธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
คำว่าอาหารธรรมชาติในฟาร์มเล็กๆของแม่นี่ใส่อิหยังในการเลี้ยงไก่แหน่ครับเอาอิหยังมาให้เขาแหน่กิน
เริ่มแรกเราเลี้ยงด้วยต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ค่ะต้นกล้วยที่เรามีอยู่ในบ้านเราเนาะของเรามีอยู่พื้นถิ่นแล้วก็ใบผงชูรส
ครับ
ผงชูรสเราก็มีอยู่ในพื้นถิ่นเลยเราปลูกด้วยอย่างนี้นะคะทีนี้ใบผงชูรสมาก็ยังไม่พอเอาอะไรโยนเข้ามาก็หมด
ครับ
คือใบผงชูรสนี่เราหักหักหักแล้วมาโยนให้เลยนะเขาจะจิกกินของเขาเองส่วนต้นกล้วยเราก็จะ ตัดมาเป็นท่อนๆแล้วก็มาวางให้เขาจิกกินเองเลยที่เหลือมันก็จะเป็นปุ๋ยอยู่ในคอกนี่แหละค่ะ
โอ้แล้วก็มีแหนแดง
ค่ะและตัวแหนแดงนี่ก็จะเป็นตัวที่ผสมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเราใช้อาหารเป็นวัตถุดิบตามท้องถิ่นที่เรามี
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นต้นกล้วยหรือผักชะยาเนาะแม่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับรวมไปถึงแหนแดง
ค่ะ
เราได้ผสมกับหัวอาหารเม็ดนำบ่ครับ
ก็อาจจะมีบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะคะหัวอาหารเม็ดยังไงเราก็จะมีให้เขาเสริมอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
สมมุติว่าเราผสมอาหารเม็ด1ส่วนแหนแดง3ส่วนเนี้ย
ครับ
นะ อีกส่วนหนึ่งไอ้แหนแดงก็ประมาณ2ส่วนอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเป็นพวกกากมันเนี่ย
โอ้ ครับ
กากมันแล้วก็ลำปลายข้าวเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
เอาว่าวิธีการผสมอาหารแต่ละคาบให้ไก่กินนะครับในฟาร์มแม่เลี้ยงแบบ ลดต้นทุนผสมอาหารมีสูตรจั่งใดแหน่ครับ
ก็
อัตราส่วนเท่าไหร่บ้าง
อัตราส่วนนี้ก็ ถ้าเป็นแหนแดงถ้ามันมีเยอะเราก็ใส่2ส่วน
แหนแดงสองส่วน
ค่ะ กากมัน1ส่วน แล้วก็ลำ1ส่วน แล้วก็หัวอาหาร1ส่วน
โอ
มัน้เข้าไปให้มันเราก็ลดลงอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห อย่างอื่นนี่สี่ส่วนเลยอาหารนี่มีแค่ส่วนเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเดียวค่ะ
โอ้สูตรนี้เลย
ค่ะมันก็จะประหยัดต้นทุนลงเพราะหัวอาหารกระสอบหนึ่งมันแพงต้นทุนสูงถ้าเราเลี้ยงแต่หัวอาหารเราก็ไม่เห็นกำไร
เนาะครับ ครับ
แต่ถ้าเราเลี้ยงด้วยแหนแดงเนี่ยแหนแดงเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเขาแล้วใช่ไหมฮะอย่างต้นกล้วยเราก็ไม่ต้องซื้อเขาแล้วอย่างผักผงชูรสเราก็ไม่ต้องซื้อเขาแล้วอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างอย่างผักผงชูรสเนี่ยเราจะให้กินแบบให้เขาจิกกินเอง อย่างต้นกล้วยตอนนี้ก็คือให้เขาจิกกินเองแต่เราจะผสมเฉพาะแหนแดง
ครับ อ๋อต้น
เพราะเราไม่ต้องบด
ครับผม ข้อดีของแหนแดงคือเราบ่ต้องบดบ่ต้องสับ
ใช่ค่ะ
ปกติต้นกล้วยเราจะได้สับมาให้แต่ว่าอยู่ฟาร์มแม่นี่ตัดเป็นท่อนมาแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ให้เขาจิกกินเลยค่ะ
โอ้เป็น
เขาก็จะได้มีอยู่ว่างๆเขาไม่ต้องจิกกันเขาก็จิกต้นกล้วยกิน
โอ้ ครับเขาไก่ก็จะบ่ได้จิกกัน
ค่ะเพราะไก่พวกนี้เขาจะมีนั่นนะเขาจะจิกกินเห็นไหม
ครับเขาก็จะจิกกินเป็นกิจกรรมเขา
ค่ะ เวลาเขาไม่มีอะไรกินเขาก็จิกจิกจิกกินกินเนี่ย
ครับผมโอ้โห
ตัดต้นกล้วยมาวางไว้เลยเนี่ยเขาจะจิกกินของเขาเองค่ะ
ครับ จิกกินไปเรื่อยๆก็กลายเป็นว่าเบิดท่อนเลยเหลือแต่ซากแบบนี้เนาะครับเนาะนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะตอนนี้เขาอิ่มแล้วเขาก็เลยไม่ได้สนใจเขามีหัวอาหารอย่างนั้นแล้วแต่เวลาไม่มีตัวนี้หมดอย่างเงี้ยเขาก็จะมากินตัวนี้
ครับผม
ค่ะ
บัดนี้เราใส่อาหารลดต้นทุนอาหารธรรมชาติเลี้ยงแบบนี้ ใส่ระยะเวลา2 เดือนได้ขายเลยบ่ครับ
ค่ะ2-3 เดือนก็ได้ขายค่ะมันอยู่ที่เรา ตอนนี้คือเขามีอาหารตัวนั้นแล้วเขาจะไม่กินตัวนี้แต่เวลาไม่มีตัวนู้นเขาก็ไม่กินตัวนี้
ครับ
ก็กินเป็นผักแทนผักปกติแล้วไปข้างนอกไก่จะไปจิกหญ้าจิกอะไรใช่ไหมแต่เราปล่อยออกไม่ได้เพราะว่าเราโดนกา
อ๋อ ครับ
อีกามันลงมาจับเอาไปกินเลยนะ
โอ
จับแล้วก็เจาะกินตับไตไส้พุงอ่ะ
้ ป๊าด
หมดหลายตัวแล้วอ่ะเราก็เลย
แม่นกายว่ามันผีปอบบ่ครับ
โอ้มันดุ บอเห็นมาเห็นกับตาเลยนะเมื่อวานนี้มาก็มาเจอตัวหนึ่งยังนอนอยู่นั่นเลย
<chuckles> กินแต่ตับไตไส้พุง
เจาะกินเนื้อกินอะไรด้วยแหละมันก็แล้วแต่จะกินแหละเนาะ
โอ้
ค่ะ
โอ้อีกาเขากินจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ <chuckles>
<laughs>
โอ้ผมเพิ่งรู้เด้อนี่ครับว่าลักษณะการกินเป็นกาก็เป็นจั่งซี้คือกัน
อ่า ค่ะ
เนาะครับบัดนี้ใช้คำว่า2 เดือนนี่เลี้ยง พร้อมจับขายเลย
ค่ะ
ครับระยะเวลา2 เดือนที่เราเลี้ยงนี่ใช้ประมาณตัวละจักขีดครับเนี่ยครับ
ตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณโล3 ขีด
2 เดือนนี่นะครับ
ค่ะโล2 ขีดโล3 ขีดขึ้นไปค่ะ
อาหารธรรมชาติเลี้ยงใช้ระยะเวลา2 เดือนไก่นี่น้ำหนักตัวโล2
ค่ะ ค่ะ
ขีด3 ขีดเลย
ค่ะ
ป๊าดถือว่าตัวเร็วแฮงเด้นี่ครับ
ค่ะ
เริ่มจากเราไปซื้อไก่ลูกเจี๊ยบเขามา
ค่ะ
ลูกเจี๊ยบอายุประมาณ15 วัน แล้วเราเอามาขุนต่ออีก2 เดือนนี่ได้ขายเลย
ค่ะ
ครับผมสุดยอดเลยถือว่าเป็นเงินเร็วอยู่แล้วและอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือการรู้จักใช้วัตถุดิบรอบข้างอ้อมเอวนี่แหละครับมาเป็นอาหารลดต้นทุน
ค่ะ
แต่ว่าไก่ก็ยังมีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วพอสมควรเนาะครับเนาะ2 เดือนเนาะแม่เนาะ
อ่า อืม
ครับสำหรับไก่หลายๆจั่งซี้แม่ตอนเลี้ยงจั่งซั้นนั้นบ่ได้คิดยากเรื่องว่าสิเอาไปขายไสบ่ครับ
ค่ะตอนนี้ขึ้นป้ายก็มีคนมาติดต่อซื้อเลยค่ะ
หนึ่งเลยขึ้นป้ายไว้หน้าบ้าน
ใช่ค่ะ เวลาเราไปออกบูธเราก็จะมีไก่ย่างไม้มะดันเขาก็ติดต่อเรามาซื้อเหมือนกันพวกที่เขาทำไก่ย่างไม้มะดันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลังยังไม่ได้ลง Facebook เพราะว่ากลัว ไม่ยังไม่ได้สร้างเพจของเราเองเนาะเพราะว่ากลัวไม่มีไก่ให้เขา
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้แค่แต่แขวนแค่แต่ขึ้นป้ายหน้าบ้านแล้วก็มีคนมาติดต่อแล้วนะ
โอ้แสดงว่าการขึ้นป้ายหน้าบ้านนี่ก็มีส่วนการตลาดคือกัน
ใช่ค่ะเป็นการตลาดตัวหนึ่งค่ะแล้วก็มีเครือข่ายสมมติว่าเครือข่าย ในสมาชิกกลุ่มใครสนใจก็เดินเข้ามาแล้วก็มาปรึกษาเราเราก็จะมีเงินทุน กู้ยืมสำหรับกลุ่มอย่างเงี้ยนะคะเป็นกองทุนออมทรัพย์
โอ้ มีให้กู้ยืมด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่จะเอาไปลงทุนอย่างเงี้ยนะคะ
สำหรับไปลงทุนเลี้ยงไก่
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ากู้ยืมไปจ่ายงวดรถเดือนหน้านี่ได้บ่ครับ
อ๋อตรงนั้นมันไม่ได้ค่ะมันผิดกติกา <laughs> แต่ถ้าเรามากู้ยืมในเรื่องอาชีพเราให้
อันนั้น
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน
ครับครับโอ้สุดยอดเลยเลี้ยงมาได้ขายจากรุ่นแล้วแม่
รุ่นนี้รุ่นที่สามค่ะ
สามรุ่นแล้ว
รุ่นนี้รุ่นที่สามค่ะที่เลี้ยงแบบนี้นะฮะแต่ก่อนก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ครับ แต่ก่อนเลี้ยงธรรมชาติ
ค่ะเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยเขาเดินกินแต่ธรรมชาติอย่างนี้นะ
ครับปีนึงนี่เลี้ยงได้จากรุ่นนี่แม่
ปีหนึ่งเลี้ยงได้สี่รุ่นนะคะ3 4 12
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ปีหนึ่งเลี้ยงได้ประมาณ4รุ่น
สี่รุ่นนะเลี้ยงได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับหนึ่งรุ่นใช้เวลา2 ถึง 3 เดือนขายหมดคอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับราคาขายจั่งใดแม่ครับ
ก็ราคาขายนะคิดเฉลี่ยแล้วถ้าจะเปรียบเทียบกับการทำไร่ทำนาแล้วนี่ว่าเลี้ยงไก่ดีกว่า
เลี้ยงไก่ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ดีกว่าแบบใดบ้างครับ
ดีตรงที่ว่าเราได้ทำนาเราทำได้กี่รอบ
ปีละ1 ถึง 2รอบ
ใช่ค่ะ
สูงสุดไม่เกิน3ต่อปีครับ
ใช่ค่ะแต่ไก่นี่เราเลี้ยงได้กี่รอบ
เลี้ยงได้4รอบต่อปี
ใช่ค่ะรายได้มันคงเพิ่มนะใช่ไหมคะ
โอ้ ครับ แล้วก็ใส่พื้นที่หน่อยกว่าการทำนา
ใช่ค่ะดูแลง่ายกว่าแล้วได้เงินก้อนด้วย
โอ้
แล้วนายทุนกดเราไม่ได้อย่างนี้นะคะ
นายทุนกดเฮาบ่ได้
ใช่
ครับผม โอ้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเฮาต้องลดต้นทุนอาหารให้เป็นก่อนเนาะแม่กันเนาะ
ใช่ค่ะเราต้องคิดหาอาหารที่ให้โปรตีนดี เนาะ
ครับ
อาหารที่ให้โปรตีนดีแล้วก็ ลดต้นทุนโดยเราใช้สิ่งที่มีรอบตัวอย่างกล้วยแล้วก็ปลูกกันทุกบ้านอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ต้นกล้วยก็โปรตีนดีเหมือนกัน
ครับผมโอ้ต้นผักไชยากับปลูกไว้กินกันอยู่แล้ว
อ่า ชัยวาก็กินกันอยู่ ปลูกง่ายกินปลูกกินอยู่แล้วแล้วก็หักมาให้เขากินอย่างเงี้ยนะ
ครับแถมปลูกง่ายนำเนาะแม่เนาะผักไชยาเนาะครับเนาะ
ค่ะปลูกก็ง่ายค่ะ
โอ้นี่คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางเด้อพี่น้องเด้อในการใช้อาหารที่มีตามพื้นบ้านเฮานำมาเลี้ยงไก่บ้าน
ค่ะ
แทนการใช้หัวอาหารล้วนๆนะครับลดต้นทุนก็เท่ากับมีกำไรเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ที่เห็นเศษอยู่ตามพื้นดินนี่ทั้งเศษกิ่งผักไชยา เศษกิ่งต้นกล้วยจังซี่เนาะแม่เนาะเป็นอาหารที่นำมาใส่ลดต้นทุนได้เบิด
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บัดนี้ลักษณะโรงเรือนนี่แม่ครับเลี้ยงไก่200 ถึง 300ตัวนี่คอกความกว้างประมาณหลายปานใดครับ
ก็ ตัวนี้น่าจะ6 คูณ 4 6 คูณ 6 6 คูณ 2 6 คูณ
ครับ
3ค่ะ6 คูณ 3ก็ประมาณนี้แหละค่ะเราก็ทำแบบง่ายๆให้มันโปร่งลงให้โรงเรือนมันโปร่ง
ครับ ครับผมคอก
ไก่จะได้เย็น
โอ้ อากาศจะได้ถ่ายเท
ใช่ค่ะ
ครับผมความกว้าง6 คูณ 3นะครับ
ค่ะ
เฮ็ดใส่อิฐก่อขึ้นมา3ก้อนนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก่ออิฐขึ้นมา3ก้อนแล้วก็ตามด้วยตาข่ายพลาสติก
ค่ะ ค่ะต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำ
ค่ะ
ด้านบนก็จะเป็นนี่ครับสังกะสี
ไม้ไผ่ที่เรามีอยู่ในบ้านเรานี่แหละง่าย
ครับไม้ไผ่ไม้แป้นปีก
ๆค่ะแต่ถ้าต่ำทำต่ำมากเกินไปไก่ก็ร้อนเนาะ
โอ
แต่ถ้าเราทำสูงไว้หน่อยก็ดีมันจะโปร่งนะอากาศถ่ายเทไก่มันเย็น
้ ครับ
พอไก่เย็นแล้วไก่ก็สุขภาพดีก็โตเร็ว
ครับผม
เป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ถ้าเราเฮ็ดหลังคาไว้ต่ำๆจั่งซี้ไก่ก็จะร้อนบ่ครับ
แน่นอน
โอ้โห
<chuckles>
พอหลังคาถูกแดดแล้วมันก็จะส่งความร้อนลงมาหาไก่
ค่ะไก่ก็จะร้อนนะ
แม่เฮ็ดหลังคาสูง จากพื้นดินจักเมตรครับเนี่ย
ตัวนี้ก็น่าตัวนี้ข้างหน้านี้น่าจะประมาณ3 เมตรนะคะ
3 เมตร
2 เมตรครึ่ง 3 เมตรค่ะ
ด้านหน้า ครับผม
ค่ะ
ด้านหลังก็สิประมาณเหลือ2 เมตรหรือ2 เมตรครึ่งเนาะครับ
ค่ะค่ะ
สุดยอดเลย บัดนี้ต้นทุนในแต่ละรอบเด้แม่ครับต้นทุนในการเลี้ยงไก่ในแต่ละรอบก็จะมีหนึ่งแล้วก็จะเป็นมีหยังแหน่ครับ
ลูกไก่ค่ะ
ลูกไก่
ค่ะ
และ
สองก็จะเป็น หัวอาหารส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวเล็กตอนยังเล็กเราก็ มีหัวอาหารส่วนหนึ่งแล้วก็รำ
ครับ
ก็ผสมกับแหนแดง
โอ
เริ่มแรกเลย้เราเลี้ยงแหนแดงก่อน
ครับโอ้มีต้นทุนเตรียมที่ต้องเตรียมไว้ในแต่ละรอบก็คือหนึ่งต้นทุนค่าลูกไก่
ค่ะ
ครับลูกไก่ซื้อมาตัวละจักบาทครับแม่
ตัวหนึ่ง25 บาทค่ะ
ตัวละ25 บาท
ใช่ค่ะ
เขาเลี้ยง15 วันนี่เขาไปซื้อมาตัวละ25 บาท
ใช่ค่ะ
ครับผม โอ้100 ตัวก็สิเป็นเงิน 2,500ครับ300
ใช่ค่ะ
ตัวก็สิเป็นเงิน7,500 บาท
ค่ะ
บัดนี้ ปัญหาในการเลี้ยงไก่บ้านในโรงเรือนแบบนี้จะมักเจอปัญหาบ่ครับอย่างเช่นเขาเป็นโรคร้อนน็อกอิหยังจั่งซี้ครับมีบ่ครับ
ก็มีระบบลำไส้เนาะบางทีเขากินอาหารอาจจะ เป็นลำไส้ถ้าเกิดเขาตัวไหนที่เขามีปัญหาเราก็แยกไปขุนอีกที่หนึ่ง แยกไปดูแลอีกล็อกหนึ่งแล้วก็เอาไปให้ยาให้อะไรเสร็จพอเขา
อ๋อ ครับ
ปรับตัวได้เขาแข็งแรงแล้วก็กลับคืนไว้ที่เดิม
โอ
ก็จะมีคอกแยกอยู่คอก
้ ครับ
เขาเรียกคอกมีโรงพยาบาลเขาอยู่
โอ้เป็นคอกแยก
ใช่ค่ะ
ลักษณะเวลาเรามาเกลือไก่นี่เราเห็นไก่ตัวใดที่บ่สดชื่น
ค่ะ
เราก็จับแยกออกเนาะแม่เนาะ
ค่ะจับแยกออกเลยค่ะ
ครับ
ตัวไหนที่กินอาหารไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เอากลับไปเอาแยกไปไว้ต่างหาก
แยกไปไว้ต่างหาก
ใช่ค่ะ
มีที่เขาจิกกันตายบ่ครับ
มีเหมือนกันล่ะ
ก็มีเหมือนกัน
ค่ะมีเหมือนกัน
โอ้วิธีป้องกันการสูญเสียนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ของแม่มีเทคนิคบ่ครับ
ก็เราก็มันเป็นเรื่องธรรมดาของเขาเนาะถ้าเราให้อาหารกินเต็มที่เขาก็คงไม่จิกกันหรอก
ครับ โอ้
แต่อยู่นี่ก็คือผลไม้ในสวนเรามีมะละกอสุกขนุนสุกอะไรสุกเราก็ไม่โยนให้
ครับ
เพราะเป็นอาหารถือว่าเป็นอาหาร
ครับผม โอ้ก็มีจิกกันบ้างเล็กน้อย
ก็ธรรมดาค่ะ
ธรรมดานะครับเนาะ
ค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติแต่มันไม่ใช่ไก่ชนเขาจะไม่ดุ
ครับ เป็นเรื่อง ครับ
แต่ถ้าเราเอาไก่พื้นบ้านถ้ามีสายพันธุ์ไก่ชนนี่เขาจะตีกัน
โอ
แต่นี่เขาไม่ตีกันหรอกค่ะ
้ ครับไม่ตีกันเลย
หลังนี้ก็ทำเองค่ะ
ล่างอะ ครับเฮ็ดดีนะแม่เนาะ
ท่อ PVC ค่ะทำแบบนี้แหละเขาไม่เกี่ยไม่หกด้วย
ครับ โอ
ไปปาด้เองทำเอง
ปาดท่อ PVC
ค่ะซื้อท่อมาแล้วก็ปาดเวลาเราจะให้อาหารแล้วก็คว่ำทิ้งก่อนหมุนคว่ำทิ้งก่อน
อ๋อครับเฮาจะเทอาหารเก่าที่เหลือทิ้งก่อน
ใช่ค่ะ
ครับผม
แบบนี้มันดีไปอย่างหนึ่งก็คืออาหารเราไม่ทิ้ง
ครับ
ใส่ท่อไว้
ปัจจุบันนี้ราคาขายอยู่ที่โลละจักบาทแม่
ตัวนี้85นะตอนนี้จะจับวันที่10เนี่ย85ตัวเนี้ย
จากวันที่10นี่บ่ครับ
ค่ะ 85
โลละ85 บาท
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ทิ้งคอกไว้อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เราเอาขี้ไก่ออกเสร็จแล้วเราก็ลงปูนขาว
ครับ
ลงปูนขาวไว้ก่อน แล้วก็ทิ้งระยะห่างไว้สักอาทิตย์2อาทิตย์
โอ้แล้วค่อยเริ่มเลี้ยงรุ่นต่อไป
ใช่
ครับผมเอ้าถ้าเฮาเอาออกแล้วเอามาลงต่อเลยบ่ได้บ่ครับ
ไม่ได้ค่ะมันจะเกิดการติดเชื้อ
โอ้จะมีเชื้อสะสม
ใช่ค่ะเราต้องฆ่าเชื้อก่อน
วันนี้แม่ครับภารกิจประจำวันของเฮาเนี่ยให้อาหารไก่มื้อละจักเทื่อนี่แม่
2ครั้งค่ะ
วันละ2ครั้ง
ใช่ค่ะ
เช้าเย็นบ่ครับ
เช้าเย็นค่ะเห็นไหมแหนแดงที่เรามาหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยเห็นไหม
ครับผม อู้แม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อนะครับไก่เขาจะ
ไอ้นี่ที่เหลือก็คือหัวอาหารที่มัน <laughs> เศษไอ้ที่มันไม่ชอบอ่ะมันก็กินอยู่แต่มันกินก็ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
เขาจะเคี่ยกินแหนแดงก่อนเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะแหนแดงจะหมดก่อนค่ะ
อู้ทั้งที่ตอนแรกผสมแหนแดงมาจนเขียวย่องๆเลยพี่น้องเด้อตอนนี้แหนแดงเบิดแล้ว
ใช่ค่ะ
อู้แสดงว่าแหนแดงนี่เป็นอาหารที่ไก่เขามักกินนำเนาะแม่เนาะ
ชอบกินค่ะ ชอบกินไก่เล็กเหมือนกันนะ
ครับ
ผสมมานะเขาจะจิกกินแหนแดงให้หมดก่อนแล้วเขากินอย่างอื่น
โอ้
ไก่อนุบาลอ่ะ
ครับผม
มันถึงทำให้สุขภาพเขาดีไง
โอ
คนเราผักมันมีประโยชน์อยู่แล้วอ่ะ
้ ครับ
เห็นไหมที่ฟาร์มไก่เขาเลี้ยงแต่หัวอาหารนี่ว่า มันต้องประยุกต์อ่ะ
ครับผม แบบนี้ต้นทุนต่ำกำไรงาม <laughs> แหนแดงก็เป็นแนวเลี้ยงง่ายนำเนาะแม่เนาะ
แนวง่ายเลี้ยงง่ายแหนแดงอ่ะ
ครับผมนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคอกน้อยๆซ้ำนี่ก็พอได้ทดลองเลี้ยงอยู่เด้อครับ
อย่างข้าวโพดเราก็ต้องไปปลูกก่อนใช่ไหม
ครับผม
มันก็ต้องยุ่งยากอีกแต่แหนแดงนี่เรา
ท่าน
เลี้ยงง่ายไม่มีต้นทุนเลยแหนแดง
แหนแดงเลี้ยงง่ายต้นทุนต่ำ
ต้นทุนไม่มีค่ะต้นทุนต่ำ
โอ้พื้นที่คอกไก่น้อยๆนี่ใช้ พื้นที่3คูณ6เมตรนี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดคอกไก่เลี้ยงได้ประมาณ 200-300 ตัวแล้ว คอกบ่ได้ใหญ่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
กำลังพอดีพอเหมาะกำลังพอดีทดลองเลี้ยงสำหรับพันธุ์ไก่นี่แม่ครับลูกไก่ลูกเจี๊ยบที่ซื้อมาเลี้ยง
ค่ะ
แม่สั่งซื้อมาจากไสครับคือได้
ตัวนี้ได้มาจากตะการพืชผล
มีพันธุ์ไก่มาเลี้ยง ตระการพืชผล
ใช่ค่ะ
ครับผมมีช่องทางการสั่งซื้อลูกไก่บ่ครับ
ตัวนี้ไม่มีค่ะ
ครับผม
แต่ตอนนี้เราก็คิดว่าเราจะเพาะอยู่
ว่าจะเพาะอยู่
เพาะเองอยู่
โอ
เพราะถ้าเรามีกลุ่มเพิ่มเยอะแล้วเราอาจจะเพาะเอง
้ ครับ
ก็คิดว่าอยากเพาะเองนั่นแหละ
ต่อยอดสู่การเพาะพันธุ์ไก่เองลดต้นทุนการซื้อเขาเราทำเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ อ่า
ครับผมอ้าวสุดยอดครับแม่กัน
ค่ะ
สุดท้ายนี่ขอขอบคุณแม่หลายๆครับที่มาถ่ายทอด ความรู้แนวทางเล็กๆน้อยๆนะแม่เนาะ
จ้า
ในวันนี้ครับขอบคุณหลายๆครับแม่กันครับ
ค่ะ
โอเคครับพี่น้องครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยครับเด้อ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพาพี่น้องเข้ามารับชมแนวทางการเลี้ยงไก่บ้านลดต้นทุนครับไปพบกันไหมครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ